3 2 1
ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับเราอยู่กับดร ปัณ
ปัณพัฒน์ครับผมครับ
พัฒน์นะครับคุณดรปัณพัฒน์ท่านเป็นประธานผู้บริหารนะครับบริษัท BIO BRIGHT ประเทศไทยจำกัดนะครับ ก็วันนี้ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มา ได้รับประสบการณ์แล้วก็ได้มาเยี่ยมชม
ครับ ครับผม
โรงงาน BioBright นะครับแห่งนี้นะครับก็ อยากจะเบื้องต้นอยากจะทราบสักเล็กน้อยว่ามีที่มาหรือแรงจูงใจแนวคิดยังไงถึงมาก่อสร้างโรงงาน
อืม
ที่นี่หรือทำผลิตภัณฑ์หรือทำธุรกิจนี้ครับผม
ครับ อืมครับผม ก่อนอื่นก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม <laughs> ก็ที่จะแคบนิดนึง ดั้งเดิมมาก็ทำตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วที่ผ่านมามันเกิดจากที่ตัวผมเองกับแม่นะฮะท่านก็เป็นภูมิแพ้ด้วยกันก็เลยทำสินค้าขึ้นมาใช้เองแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีการแบ่งปันให้กับลูกศิษย์ของท่านทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ ปรากฏว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยมันก็คืออาการหาย ดีขึ้นทันทีนะครับ แล้วก็มีการซึ่งได้ก็อีกเจตนาหนึ่งก็คือต้องการ ให้ ช่วยเหลือชุมชนเอาแปรรูปจากสินค้าเกษตร มาแล้วก็ต้องการเรื่องของเรื่องสิ่งแวดล้อมก็คือแม่ เมื่อ 30 ปีที่แล้วท่านบอกไว้ว่าถ้าเราไม่ช่วยกัน
อืม
ที่จะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของระบบน้ำเนี่ยต่อไปก็คือลูกหลานก็จะไม่มีน้ำกินน้ำใช้
อืม
เนื่องจากว่า ทุกๆครัวเรือนที่ใช้ น้ำยาที่ปล่อยลงในแหล่งน้ำเนี่ยมันจะมีแต่น้ำเสีย
อืม
ซึ่งถ้าเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ทางกรีนพีซที่มาสำรวจในกรุงเทพ 85% ของพื้นดินใต้ดินจากอาคารลงไปเนี่ย มันก็คือเจอแต่น้ำเสียหมดแล้วตอนนี้ครับ
อืม
เราก็เลยใช้จากเป็นคนแรกที่แปรรูปจากพวกสับปะรดมะนาวทั้งหลายเนี่ย มาเป็นน้ำยาทำความสะอาด ก่อนอื่นก็มาทำเป็นสบู่อาบน้ำแชมพูก่อนที่แพ้ครับ
อืม อืม
ส่วนตัวเองก็คือมีความแพ้จากพวก แม้แต่สบู่เด็กก็ยังแพ้ก็คือจะต้องไปหาหมอผิวหนังเป็นประจำ
อืม
ทีนี้ ก็ทำมาใช้ตอนเรื่อยๆมาแล้วจนปี 2546 ก็ไปขอมาตรฐานฉลากเขียว Green Label
อืม
จนปี 2547 ได้รับการอนุมัติของปีของฉลากเขียวขึ้นมาซึ่งเป็น เจ้าแรกและรายเดียวของประเทศไทยนะครับซึ่งมาตรฐานของฉลากเขียวก็คือ
อืม
สินค้าต้องมีมาตรฐานเทียบเท่ากับมอก.ทั่วไปแล้วก็ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าสินค้าทั่วไปในท้องตลาดใช่ครับ
ทั่วไปอืม
ซึ่งมาตรฐานในการตรวจสอบเนี่ย จะใช้เกณฑ์ของเยอรมันซึ่ง ในสมัยนั้นเนี่ย ในเอเชียมีแค่3ประเทศที่ใช้ Green Label ก็มี ญี่ปุ่น แล้วก็ไทยแล้วก็อีกประเทศหนึ่งน่าจะเป็น อีกสักจำไม่ได้ใช่ครับใช่ครับ
อาจจะอีกประเทศหนึ่ง แต่ แค่สามที่ในเอเชียเท่านั้น
แค่สามประเทศใช่ครับใช่ครับ
โอ้
ซึ่งคนที่ ผู้ที่เริ่มในประเทศไทยก็คือท่านอดีต ใส่แมสจะคุยยากนิดนึง <laughs> แล้วก็มีการทำมาเรื่อยๆแล้วก็คือหลังจากที่ใช้ทำความสะอาดร่างกายแล้วก็คือทำพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาถูพื้นน้ำยาซักผ้าที่ทำจากตัวเอนไซม์สับปะรดเข้มข้น ที่ไม่ใช้สารเคมีก็คือทุกตัวจะปลอดสารพวกสารเคมีทุกตัวเลย
อืม
ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยหรือในโลกนี้ที่เป็นธรรมชาติแบบ100%
อืม
ซึ่งสินค้าธรรมชาติในท้องตลาดมีเยอะอยู่แต่ว่าที่เป็น100%มันไม่มีเราเป็นเจ้าเดียวซึ่งทำมา20ปีครับ
อืม อันนี้คือส่วนผสมต่างๆเนี่ยมาจากธรรมชาติทั้งนั้นเราไม่ใส่เคมีอะไรผสมเลย
ใช่ครับใช่ครับคือตัวทำความสะอาดในสินค้าทั่วไปก็คือจะใช้พวกกรดเคมีหรือพวกสารสังเคราะห์จากธรรมชาติพวกปิโตรเคมีทั้งหลายเนี่ย
อ๋อ อืม
เราก็จะใช้เป็นเอนไซม์ของสับปะรดของมะนาวของมะกรูดแทนซึ่งมันก็จะช่วยเรื่องของ
อืม
นอกจากไม่ทำในสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยก็ยังไปช่วยเรื่องของการบำบัดน้ำเสียได้ด้วย
อืม
นะฮะครับ
สุดท้ายกลับมาสู่ธรรมชาติเวลาเราทิ้งเราอะไรก็เป็นธรรมชาติอยู่เหมือนกันเหมือนเดิมไม่มีสารเคมีอะไรปนเปื้อนอ๋อ
ใช่ครับ เป็น ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเราก็ร่วมมือกับทางปูนซีเมนต์ไทย SCG ตั้งแต่ปี 2547 ที่ สนองโครงการพระดำริของในหลวงร9ที่โครงการน้ำคือชีวิตอะครับ ก็เลยสินค้าทุกตัวที่ใช้ปล่อยไปแหล่งน้ำเนี่ยปลาไม่ตายน้ำไม่เสีย ครับ ซึ่งเราการันตีได้แล้วก็มีผลทดสอบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรมวิทยาศาสตร์บริการววมีตัวทดสอบหมดครับ
ครับแล้วผมอยากทราบว่าแล้วระหว่าง20-30ปีที่ทำธุรกิจมาเนี่ย ท่านดรมี ปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมเวลา
อืม
บางช่วงบางตอนแล้วเรามีวิธีแก้ปัญหายังไงอาจจะอยากจะให้แชร์ให้ทาง
ครับ อืม ครับ
นักศึกษาได้ฟังหน่อย
อุปสรรคครั้งแรกก็คือหนึ่งการตลาดยังไม่รู้จักสินค้าที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งสมัยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยคนยังไม่รู้จักว่าสินค้ากรีนคืออะไร แล้วก็ไม่ได้ให้ความสนใจ สองก็คือต้นทุนวัตถุดิบที่มันแพงกว่า
อืม
อย่างเช่นน้ำยาล้างห้องน้ำอย่างเงี้ย ต้น น้ำยาเคมีทั่วไปก็คือตกขวดหนึ่งต้นทุนไม่เกิน5บาท
อืม
แต่ของเรามันคือใช้เอนไซม์ตั้ง50%อยู่ในนั้นมันก็ต้นทุนแพงกว่า สามก็คือ เรื่องของข้อกำหนดของอย.ในสมัยนั้น ยังไม่มีสินค้าที่มาจากธรรมชาติ จะเป็นกฎหมายอย.ที่เป็นวัตถุอันตราย
อืม
ซึ่ง ในกฎหมายตัวนี้มันก็จะมีการควบคุมสินค้าที่เป็นธรรมชาติที่เราไม่สามารถเคลมอะไรได้เลย
โอ้
ครับซึ่งกฎหมายตัวนี้ก็ยังณตอนนี้ก็ยังล้าหลังอยู่
อืม
ก็ยังใช้เป็นกฎหมายปี 2535 แต่ผมเป็นคนแรกที่ไปไฟท์จน เปลี่ยนอย.จากวัตถุอันตรายวอสเนี่ยมาเป็นเลขที่รับแจ้งเป็นคนแรกของประเทศไทยที่ไปไฟท์กับอย.อยู่
อ๋อแล้วตอนนี้ก็เป็น
ตอนนี้เป็นเลขที่รับแจ้ง
ตอนนี้จะแจ้งอ๋อ
ครับผม ตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมาครับ
ดังนั้นคือตรงนี้เวลาอย่างที่รู้ๆกันนะถ้าแบบวัสดุธรรมชาติหรืออะไรธรรมชาติมันก็ cost มันก็จะสูง
สูงขึ้นครับ
อ๋อแล้วทีนี้เรามีวิธีแบบ
แต่ด้วย
ลด cost หรือว่า ลด cost ไม่ได้จะมีการตลาดยังไงหรือเราจะดึงยังไงเปลี่ยนใจผู้บริโภคยังไง
จุดเด่นของเราก็คือเราเป็น SME ซึ่ง
ครับ
ค่า fixed cost มันจะถูกกว่าบริษัทใหญ่ๆนะฮะที่แล้วก็คือจุดเด่นที่
อืม
สามารถที่เมื่อเทียบกับสินค้าที่เป็นธรรมชาติที่นำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาด้วยกันเนี่ยราคาเราถูกกว่า ซึ่งคุณภาพก็ดีกว่า
อืม
มันคือจุดที่เป็นข้อที่ได้เปรียบที่ลูกค้าเลือกเราใช้นะฮะ
อ๋อ
มันจะมีบริษัทต่างประเทศที่บางบริษัทที่เป็นของต่างประเทศที่เป็นสินค้าจากธรรมชาติ แต่พวกนี้คือเป็นพวกไบโอที่เป็นสารสังเคราะห์อีกทีหนึ่งแต่มันไม่เป็น
อืม
pure ของเราคือ pure จากน้ำเอนไซม์ที่เป็นน้ำที่มาใช้ทำความสะอาดซึ่งคุณภาพดีกว่าแต่ว่า เมื่อเปรียบเทียบกับราคาแล้วราคามันถูกกว่า
อืม
คือถ้าเปรียบเทียบเรื่องของธรรมชาติด้วยกันเองอะราคาที่นี่ถูกกว่า แต่ถ้าเทียบกับเคมีราคาที่นี่มันสูงกว่าอยู่แล้วแหละ
อืม โอ้ถ้าเราถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่า เรามีแผนที่จะแบบขยายตลาดไปต่างประเทศด้วยไหมเพราะว่าถ้าเทียบกับต่างประเทศแล้วเราพอสู้คู่แข่งได้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ ตอนนี้มีไปบางตัวแล้วครับแล้วก็พนาตอนนี้
มี
เนื่องจากมาตรฐานที่เราได้ตอนนี้เนี่ย
ครับ
เราได้มาตรฐานของ GHP ซึ่งจริงๆเครื่องสำอางทั้งหลายหรือแค่มาตรฐาน
GHP
Codex GMP ก็เพียงพอแล้วครับ
อืม
แต่ทางบริษัทก็ได้ GHP ซึ่ง GHP นี้จะมองถึงพวกสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ได้ด้วยที่มีการตรวจสอบได้ด้วยอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับพวกอาหารอย่างเงี้ยครับ
อืม ตอนนี้เตรียมไปตีประเทศไหนหรือว่าไปเปิดตลาดประเทศไหนไหมครับ
จริงๆก็มีญี่ปุ่นและยุโรป
อ๋อ
ครับจะมีบางตัวที่ก็ไปพม่าไปในเอเชียแล้วกันก็มีอยู่ฮะจีนก็มีไปบ้างอยู่ครับ
อ๋อแสดงว่า Southeast Asia เรานี่ก็เริ่ม
แต่ว่า เริ่มแล้วครับใช่ครับ
ไปแล้วเริ่มโอ้
แต่ที่ผ่านมายังคือเนื่องจากเราทำ make to order
อืม
แล้วก็ไม่ได้แบบว่าขยายแบบมากจนตอนนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะขยายเนื่องจากว่า ในเมืองไทยมันมี2-3บริษัทที่มาเลียนแบบอยู่แล้วก็ไปหลอกผู้บริโภคอยู่แล้วก็เลยไม่อยากให้ ผู้บริโภคตก เครื่องมือ
อืม
ก็สังเกตว่าถ้า fruit enzyme อ่ะที่นี่เป็นที่ใช้ของจริงแล้วจะให้นักศึกษาไปเห็นของจริงแต่มัน
อืม อืม
มีเดี๋ยวนี้มีฉลากที่ว่า fruit enzyme แต่ว่ามันไม่ได้ใช้แบบนั้นนะมันเลยคุณภาพมันเลยไม่ได้ครับ
อืมก็ต้องดู process จริงๆด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs>
สิ่งหนึ่งที่บริษัทแบบว่าไม่ได้ทำกลยุทธ์การตลาดเลยคือไม่ได้ทำโฆษณาทุกสิ่งที่เราอยู่ได้มา 20 ปีก็คือเรื่องของคุณภาพของสินค้า
อืม
คุณภาพสินค้าคือตัวที่ลูกค้าที่อยู่กับเราเป็นแบบ loyalty อ่ะเป็นจงรักภักดีกับเราอยู่มาตั้ง
อ่าอะไร
20 กว่าปีที่เชื่อมั่นในสินค้าเราตรงนี้มากกว่า แต่ถามว่า
อืม
ถ้าทางบริษัทมีการทำส่งเสริมการขายเมื่อไหร่มันก็คือน่า
อืม
จะดีกว่านี้อีกหลายๆเท่าตัว
นี่แหละเท่า
ครับผม เพราะทุกวันนี้ก็ทำแค่ make to order อย่างเดียวเลยไม่ได้ไปทำการตลาดเลย
ณตอนนี้นี่เราทำเหมือนเราขาย
ครับ
B2B ด้วยหรือ B2C ด้วยแบบเราขายให้กับบริษัทเพื่อเป็นแบบว่าเป็นคนขายส่งไหมครับเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่ครับ ขายส่งมีอยู่เจ้าสองเจ้าเองครับ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นขายปลีก
ครับไม่เยอะ แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือ รู้จักอยู่แล้วที่เป็นลูกค้าเก่าแก่อย่างเช่นงานที่เราไปออกงานออร์แกนิกอย่างเงี้ยครับไบโอฟัสหรืองานสมุนไพรแห่งชาติอย่างเงี้ยก็จะมีลูกค้ากลุ่มที่เป็นเป้าหมายของเราอยู่แล้วที่เขาใช้แล้วเขาจะกลับมาใหม่เหมือนเดิมครับ
อ่า อืม อืม ได้
โดยที่เราไม่ได้ไปทำเรื่องของการตลาดอะไรมากมายครับ
เพราะเท่าที่ผมเห็นนี่ผลิตภัณฑ์เยอะมาก
เยอะมากครับ
<laughs> ทั้งของใช้ส่วนตัวเองแล้วก็มีน้องหมาด้วยเหรอครับ
ครับ มีทุกตัวเลยจริงๆสินค้าตัวแรกออกมามีแค่ตัวสองตัวแต่
ลอง ช่วยแนะนำหรือว่าอะไรที่โดดเด่นได้ไหมครับหรือสินค้าอะไรอืม
อ๋อ ทีนี้ได้ครับทีนี้ลูกค้าก็เป็นคนบอกมาว่าต้องการสินค้าตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ทำตามขึ้นมานะครับขออนุญาต
อ่า ได้ครับเดี๋ยว
เดินยืนนะครับผม ตัวที่เป็นพระเอกเลยที่อยู่มานาน20 ปีแล้วก็คือสินค้าตัวนี้ครับ นี่สู้กับทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ได้หมดเลยทั้งในประเทศไทยในต่างประเทศ ตัวเดียวคือในบ้านน่ะบ้านเดียวใช้ได้ทั้งหมด
อืม
แล้วก็ใช้นิดเดียว และเป็นแบรนด์ที่ขายดีที่สุดใน Shop Channel ที่อันดับหนึ่งของ Shop Channel นะฮะตัวนี้มีเอนไซม์ของสับปะรดอยู่ 40% อยู่ในนี้ แล้วฟองก็มาจากข้าวโพดมาจากน้ำมันปาล์ม
อืม
เพราะตอนนั้นมันย่อยสลายได้ 100% แล้วเวลาใช้ใช้ประหยัดมากใช้นิดเดียว
อืม
อย่างเช่นเหมือนแว่นตาก็เช็ดได้เช็ดพื้นได้หมดถ้าทุกท่านเดินเข้ามาสังเกตว่าพื้นมันจะมีความเย็นอยู่มีความ ไม่ลื่นไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ใช้แค่ ถ้าบ้านทั่วไปใช้แค่ครึ่งช้อนชา
อืม
ต่อน้ำหนึ่งถัง แล้วเช็ดได้ทั้งบ้านเลยเช็ดพื้นเสร็จแล้วเนี่ยรดต้นไม้ได้หรือเทท่อน้ำทิ้งได้ดับกลิ่นได้ แล้วสัตว์เลี้ยงถ้าเรียนในบ้านก็ไม่มีผลต่อระบบทางระบบ ลำไส้อะครับ อันนี้อยู่มา20 กว่าปี
เป็นน้ำยาทำความสะอาดสารพัดเลย
ใช่คือ ห้องครัวก็ดีห้องครัวก็ดีห้องน้ำก็ดีทุกอย่างสารพัดประโยชน์ล้างรถก็ได้ฝุ่นไม่ค่อยเกาะ
ครับ อ๋อ
หรือใส่ในหม้อน้ำปัดน้ำฝนช่วยในการขจัดคราบแมลงก็ได้นะฮะตัวนี้ครับผม
อ๋อครับ
แล้วก็ ตัวล้างจานตัวนี้ ซึ่งจะแตกต่างจากล้างจานทั่วไป
มะกรูด
ตัวนี้เป็นแบรนด์เดียวที่ได้สมุนไพรแห่งชาติจากกระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์แผนไทยครับ
อืม
น้ำยาทั่วไปก็จะใช้พวกสาร LAS Linear Alkyl Benzene Sulfonate Sodium Salt ในการขจัดคราบน้ำมัน มันเป็นพวกปิโตรเคมี สารตัวนี้เป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง แต่เมืองไทยก็ยังใช้กันทั่วไปอยู่ทุกยี่ห้อแหละทุกแบรนด์อยู่ ซึ่งสารตัวนี้มีในการขจัดคราบน้ำมันที่ดี แต่ทางบูมกรีนทางไบโอไบเนี่ยเราใช้เอนไซม์จากสับปะรดเข้มข้นมะนาวมะกรูด3ตัวรวมกัน จนได้สมุนไพรแห่งชาติรางวัลนี้ขึ้นมาครับ
อืม อันนี้ก็โอเคนะ
และอีกอันหนึ่งล่า อีกตัวหนึ่งที่จะให้ลอง
อ๋อนี้ล่าสุดเลยเหรอครับ
อันนี้ก็คือตัวหนึ่งที่ คือน้ำยาล้างห้องน้ำที่สามารถดมได้ อะไรได้สัมผัสได้หมดครับผม
โทษนะครับ <laughs> อยากดมเลย
ในนี้มีเอนไซม์ของสับปะรดมะกรูดอยู่ 50% ฟองมาจากข้าวโพดกลิ่นมาเป็น
อืม
essential oil ทั้งหมด
อืม
เป็นน้ำมันหอมระเหยพวกอโรมา
นึก นึกว่าแบบล้างแบบ
ตัวเป็นตัวจุดเด่นที่อยู่มา 20 กว่าปีเหมือนกัน ก็คือใช้เอนไซม์สับปะรดเข้มข้น 50% เวลาซักผ้าผ้าไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ
อืมอืม
อันนี้คือการันตีว่าไม่ต้องใช้ปรับผ้านุ่ม ผ้าก็มีความนุ่ม แล้วก็ผ้าไม่กระด้าง แล้วก็ผ้าสีก็ไม่ตก
อืม
แล้วก็ไม่มีการภูมิแพ้ ตัวนี้ปลอดสารพวกฟอสเฟต ทุกตัว
อืม
แล้วก็ปล่อยในแหล่งน้ำน้ำไม่เสีย ครับ แต่มีเป็นบางแบรนด์ที่เลียนแบบว่า food enzyme แต่ก็ข้อเขาต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่อย่างเงี้ยครับก็คืออยู่ที่ผู้บริโภคต้องเป็นเลือกอีกอันหนึ่ง
ใช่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  โอ้
อีกอันหนึ่งที่ได้ชีวจิตอวอร์ด ตัวนี้เป็นเอนไซม์จากผลไม้ pure ๆ 100%คุณสมบัติเขาเด่นมากก็คือ ไปตรวจสารที่เป็นพวกกลุ่ม pesticide 4 ตัว พวก DDT ล้างสารได้หมดเกลี้ยงเลย เอาผักที่เป็นพวกผักคะน้า
อ๋อพวกล้างผัก
ที่สารเคมีเยอะๆครับ
อ่ะ
แล้วล้างได้หมดเกลี้ยงเลย แล้วจุดทางกายภาพภายนอกที่เราสัมผัสเองได้ก็คือ ถ้าเราไปแช่แล้วอะ ผักผลไม้จะกรอบและเก็บไว้ได้นาน
อืม
ซึ่งมันจะต่างกับทั่วๆไปฮะ
ใช้สำหรับผักเลยแล้วก็ล้างกินได้เลย
ผักผลไม้ได้หมดเลยใช่เลยครับผม
อ๋อ โอ้โหแค่สิ่งแวดล้อมแล้วก็ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยจะเห็นถึงการจัดการ ความยั่งยืนเป็นยังไงใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่แค่อย่างที่ของที่บริษัทบอกว่าไม่ใช่แค่กำไรอย่างเดียวใช่ไหมถ้าเราจะยั่งยืนจริงเนี่ยเราต้องเอื้อกับทั้งต้นน้ำปลายน้ำได้หมดเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็น key หลักๆแล้วก็สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากถามนิดนึงแบบอาจจะให้เป็นข้อคิดกับนักศึกษาหน่อยครับว่า ในการบริหาร ธุรกิจหรือว่าในการทำเนี่ยเรื่องพวกธุรกิจพวกนี้นี่เราได้มีข้อคิดยังไงหรืออยากจะฝากกับนักศึกษาที่นี่ยังไงบ้างครับผม
ครับผม ก่อนอื่นหนึ่งเราต้อง มีความสุขก่อนในการทำงานไม่ว่าเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ ต้องมีความซื่อสัตย์กับตัวเองกับสังคมกับสิ่งแวดล้อมตรงนี้คือจะเป็นถ้าเราถือตามมันคือเราไม่ต้องคาดหวังในอนาคตว่ามันจะได้หรือไม่ได้เพราะเราปัจจุบันเราทำสิ่งที่ดีอนาคตก็ต้องย่อมดีอยู่แล้วครับ ส่วนหนึ่งของการจัดการ ก็ที่นี่จะใช้พยายามอะไรที่ลดได้จะลด ที่นี้ที่ได้เปรียบกว่าที่อื่นก็คือที่ได้เปรียบกับบริษัทใหญ่ๆนะฮะก็คือเรื่องของฟิกคอร์ส แล้วก็เรื่องของ การบริหารจัดการมีความยืดหยุ่นมีความยืดหยุ่นกันได้ผ่อนผันกันได้อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นข้อได้เปรียบหลายๆอย่างครับขณะเดียวกันแล้วก็ สิ่งที่สำคัญสุดก็คือต้องมีความซื่อสัตย์นั่นแหละ
อืม
ก็คือต้องมีคุณธรรมในจิตใจเรานั่นแหละก็คือ เราจะไม่ ขอเอาของที่ไม่ดีให้กับผู้บริโภคที่เขาไม่รับรู้เรื่องอย่างเงี้ยครับผมมีหลายครั้งที่หลายๆบริษัท เคยมาให้ผมทำ OEM แล้วบอกว่าช่วยลด วัตถุดิบ ธรรมชาติลงไปหน่อยเพื่อไปทำให้ลดคอสลงมาเพื่อจะไปทำตลาดได้มากกว่านี้ ผมว่าถ้าทำอย่างนั้นได้ก็คือจะเคลมเป็น 100% ไม่ได้ ก็ทำคนเราต้องชัดเจนตรงนี้ก่อน
อืม
คือถ้าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือต้องมีความชัดเจน แล้วก็ที่นี่คือไม่ได้มองว่าการทำธุรกิจต้องกำไรสูงสุดซึ่งมันไม่ใช่ที่นี่คือเหมือนที่ทางคุณนัทบอกไปแล้วว่าจะเน้นถึงว่า ทำอย่างไรให้เราอยู่ได้แล้วผู้บริโภคอยู่ ซื้อไปใช้แล้วมีความสุขแล้วให้มันมีความรู้สึกว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาได้จ่ายเงินไป ถ้าเราคิดถึงตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้ยังไงก็ยั่งยืนครับ และสินค้าต้องมีคุณภาพพอมีคุณภาพคือลูกค้า มันถึงที่นี่ที่จะเน้นถึงตัวเราเองก่อน ถ้าเราใช้แล้วรู้สึกเราไม่แพ้แล้วดีมันทุกอย่างมันก็จะดีไปต่อเนื่องกันไปครับเราดีสิ่งสังคมดีสิ่งแวดล้อมดีนั่นคือเป็นองค์กรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำซึ่งมันทุกอย่างก็ดี เราคิดดีทำดีทุกอย่างก็ดี <laughs> นะครับผม
โอ้โหเหมือนเอาธรรมะเข้ามาช่วยในการทำธุรกิจเลยโอ้โห
จริงๆ จริงๆก็คือที่นี่ไม่ได้ค่อยได้ใช้ทฤษฎี
อืม
ที่เรียนจากการเรียนทางทฤษฎีการจัดการมาทั้งหมดแต่ใช้ของธรรมะในการบริหารจัดการ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีตัวว่าเราตั้งวางแผนว่าปีหน้าต้องกี่ร้อยกี่ล้านกี่ล้านสื่อแต่ว่าเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทุกปีมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆสังเกตที่3ปีที่ผ่านมาโควิดที่คนที่แย่กันหมดแต่ที่นี่เสียภาษีมากขึ้นกว่าทุกเดือนทุกเดือนทุกปีทุกปีขึ้นมา เราไม่มีผลกระทบตรงนั้นครับ สิ่งหนึ่งที่จะฝากนักศึกษาทุกท่านนั่นแหละว่าเผื่ออนาคตทุกท่านเผื่อจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หนึ่งก็ต้อง อย่างที่กล่าวไปแล้วสองก็คือ เอาจุดแข็ง ที่เป็น unique ของแต่ละที่ เพราะทุกวันนี้ราชการก็จะมีกลุ่มของ SME ที่มาช่วยของผู้ประกอบการที่ขนาดเล็กอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องแบบว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นจุดแข็งเอาดึงมาใช้ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมีของดีอยู่แต่ให้จับให้ได้ให้เข้าใจให้ได้ แล้วก็ให้เข้าถ้าทำอะไรก็แล้วแต่ก็ให้ทำแบบจริงจัง
อืม
แล้วทำแบบมีความสุขพอมีความสุขทุกอย่างก็จะออกมาดีครับ
โอ้
อย่าคาดหวังมากเกินแล้วก็อย่า ไปมุ่งถึงกำไร เร็วต้องคืนทุนภายในกี่ปีอะไรเงี้ยคือที่นี่ ไม่เคย ใช้เกณฑ์ในการคืนทุนของการทำธุรกิจ
อืม
ซึ่ง จริงๆตามทฤษฎีที่เราเรียนมามันจะมีว่ากี่ปีต้องคืนทุน
<laughs>
แต่ที่นี่ไม่ได้ทำ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ที่ทำเพราะด้วยใจรักจริงๆแล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมจริงๆ
อืม
เพราะว่า เดี๋ยวทุกท่านไปเห็นเอนไซม์ที่นี่ใช้โดยเฉพาะในตัว personal care เนี่ย ทุกท่านที่ได้ใช้ตัว personal care ตัวนี้ ขบวนการผลิตของเขาไม่ต่ำกว่า5ปีถึงจะได้สินค้าตัวนี้ออกมาเป็นตัวหนึ่ง ถามว่าเพราะเหตุใดทำไมคนเป็นภูมิแพ้ใช้สินค้าที่นี่แล้วมันหายจริงๆเราทำสินค้าเด็กๆที่หมอโรงพยาบาลรักษาไม่ได้แต่เรารักษาได้ แต่ด้วยข้อกำหนดของ กฎหมายของอย.มันเรายังเคลมอะไรมากไม่ได้น้องยกเว้นว่าลูกค้าซื้อไปใช้เองแล้วสัมผัสเอง ว่ามันหายจริงๆซึ่งหลักการตรงนี้เพิ่งมาทราบตอนหลังว่า สิ่งที่เราใช้เนี่ย ไปใช้หลักเดียวกันของพระนางคลีโอพัตราที่ใช้วกไวน์องุ่นในการส่งอาบน้ำล้างหน้าซึ่ง สินค้าทุกตัวที่นี่ใช้หลักการเดียวกันขั้นต่ำ5ปีถึง10ปี
อืม
มันถึงการรักษาได้เพราะว่าลูกค้าเราระดับปรีคุณดาราคุณปรียนุชปันประดับก็เป็นลูกค้าเรามา10กว่าปี
อืม
ก็คือเราเป็น อาจจะไม่ใช่บริษัทใหญ่โตที่มันชื่อเสียงดังทั่วประเทศแต่ว่าเราก็จะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกค้าที่แบบเขาใช้และเห็นผลแล้วก็ใช้ต่อเนื่องไม่ว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี
อืม อืม
เขาก็ยังคงใช้อยู่
อืมโอเค
ครับผม
ก็วันนี้ต้องขอบคุณ
ยินดีครับผม
ท่านดร.
ครับ
ปัณพัฒน์มากครับที่ได้แชร์ความรู้ <laughs> นี่ขนาดอาจจะเป็น
ขอบคุณยินดีครับผม ครับ
section เล็กๆน้อยๆแต่ผมว่าเราได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยนะครับเป็นแบบว่าการบริหารความยั่งยืนจากผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม ยินดีครับผมยินดีครับแล้วก็
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากครับโอกาสหน้ายินดีมาใหม่นะครับ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อย